หากชีวิตคุณสบายเกินไป ลองมาเล่นเกมนี้ดูไหมครับ SIFU เป็นเกมแนวแอคชั่นต่อยตี beat 'em up ที่อัดแน่นไปด้วยกลไกการต่อสู้แบบกังฟู โดยเรื่องราวจะเริ่มขึ้นที่ตัวเอกนั้นจะต้องออกไปล้างแค้นให้พ่อที่เป็นหัวหน้าสำนักกังฟู ที่โดนอดีตลูกศิษย์ที่มีนามว่าหยางทำให้ลาโลกแบบไม่สมัครใจ และตัวเอกนั้นก็โดนสังหารในคืนนั้นด้วย แต่ด้วยเครื่องรางประจำตัวทำให้เขาคืนชีพกลับมา และสาบานว่าจะกลับไปล้างแค้นให้ได้ โดยเกมการเล่นของ SIFU นั้นเข้าใจได้ไม่ยาก เพราะมันเหมือนกับแนวแอคชั่นต่อยตี beat 'em up ทั่วไป ซึ่งเราจะต้องต่อสู้กับเหล่าศัตรู เมื่อผ่านไปเรื่อยๆ เราจะได้เจอบอสสุดโหดรอเราอยู่ แต่สิ่งที่เป็นจุดเด่นนั้นก็คือความยากของเกม ความโหดของมัน และทำให้เราหัวร้อนจนอยากปาจอยทิ้งได้เลยครับ และอีกส่วนที่ทำให้SIFU โดดเด่นกว่าเกมอื่น นั่นก็คือระบบตายแล้วฟื้น แต่ทุกครั้งที่เราฟื้น ตัวเอกจะแก่ลง และเมื่อพลาดตายบ่อยๆ ตัวเอกก็จะมีอายุที่สูงขึ้นเรื่อยๆ และแน่นอนว่าเรามีอายุขัยได้มากสุดก็คืออายุ เจ็ดสิบ ปี ถ้ามากกว่านั้น game over ทันทีครับ โดยรวมนั้นครับ SIFU เป็นการเอาไอเดียการต่อสู้แบบกังฟูที่มาพร้อมกับความยากสุดโหดมาผสมกัน เป็นเกมแนวต่อยตีได้อย่างลงตัว และทำให้เรากลับไปเล่นได้หลายรอบเลยล่ะครับสำหรับใครที่อยากหัวร้อนกับความยากและ gameplay แอคชั่นแนวกังฟูที่จัดเต็มลองเล่นเกมนี้ดูสิครับ และอีกเช่นเคยครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อรับข้อมูลข่าวสารเกมและคอนเทนต์อื่นๆจากพวกเรากันไว้ด้วยนะครับ